มีผู้ถามมาว่าเราดูลมดูเราดูจิตเคลื่อนไปเคลื่อนมาได้ไหมครับหรือดูที่ลมดีกว่า ความจริงสติปัฏฐานสี่แล้วเนี่ยนะ มันมีฐานกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยถ้าดูลมก็ดูฐานกายนั่นเอง ทำให้มากๆมันจะเป็นจะเปลี่ยนจากลมหยาบเป็นลมละเอียดถ้าเราเจริญสติอยู่กับลมมากๆมันเปลี่ยนจากลมหยาบเป็นลมละเอียด ในฐานเวทนาก็ทำจะเปลี่ยนจากการเรานั่งมากๆปวดหลังปวดเอวเจ็บก้นเนี่ยเราเราดูจนกระทั่งมันดับไป แล้วก็เปลี่ยนจากเวทนาหยาบเป็นเวทนาละเอียด นะ พอดับไปอาจจะเป็นสุขเวทนาหรือเฉยๆ นะ แล้วดูฐานจิต จะดูจิตบางคนเนี่ยพอปฏิบัติแบบพุทโธเนี่ยเจริญพุทโธจนกระทั่งเข้าถึงตัวจิตแล้วตัวผู้รู้ก็คือจิตนั่นเอง เขาดูจิตอย่างเดียวทั้งวันทั้งคืน ยังไงจะทำยังไงจะเดินไปไหนมาไหนก็ก็ดูแต่จิต เขาก็จะละเอียดไปทางจิต ถ้าเจริญไปทางจิตเนี่ยส่วนมากนี่มักจะมีไอ้พวกอภิญญา เจริญสติจิต เพราะว่าละเอียดลึกซึ้งถ้าเราดูดูเรื่องจิต ถ้าจิตนำนะ พอภาวนาพุทโธแล้วได้จิตแล้วเราก็เอาดูจิตเนี่ย แล้วการปฏิบัติธรรมถ้าจะจากหยาบไปสู่ละเอียดแล้วก็เสียก็เรียกก็เห็นรูปธรรมนามธรรมก็เห็น นะการที่ <coughs> ปฏิบัติจากหยาบไปสู่ละเอียดได้ต้องตัดอุปทานขันธ์ห้าอุปทานในรูปในนามเนี่ยที่เป็นส่วนหยาบเข้าไปสู่ส่วนละเอียดนี่ ก็เรียกว่าตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าก็คือกำจัดนิวรณ์ก็ได้ เราลองสังเกตว่าถ้าเราจะกำจัดนิวรณ์เนี่ยอย่างเช่นตัวถีนมิทธะตัวเดียว แต่เรานั่งดูลมหายใจอยู่มันง่วง พอมันง่วงเราก็เน้นอยู่กับลมหายใจถ้าเราเจริญสติมามากๆปุ๊บสติมันมีพละมีกำลัง พอความง่วงมาถึงเรื่องเราทานอาหารเสร็จใหม่ๆเนี่ยแล้วก็เรานั่งดูลมเนี่ยเรามาเกิดก็ ง่วงขึ้นมาเลือดมันลงกระเพาะไง หัวสมองไม่มีเลือดหล่อเลี้ยงมันก็เกิดความมึนความเมาอาหารอยากจะหลับอยากจะนอนบางคนยอมแพ้ก็ไปนอนซะ บางคนไม่ยอมแพ้ก็ลุกขึ้นยืนขึ้นเดินต่อสู้ แต่ผู้ที่ปฏิบัติเคยเข้าจากส่วนหยาบไปสู่ละเอียดได้แล้วเนี่ยและละเอียดสูงๆแล้วแล้วถอยกลับมารับอารมณ์ ก็มารับรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์อย่างหยาบๆเพราะต้องมีการดำเนินชีวิตประจำวัน เราก็เจริญสติเนี่ยนะด้วยความเชี่ยวชาญชำนาญของเราดูลมหรือเราดูจิตก็ตามเราดูลมเอาว่าดูลม ในระหว่างที่ดูลมเนี่ยมันก็จะผ่านอาการที่เรียกว่าความง่วงก็มาแล้วเพราะว่า สังขารขันธ์ห้าเนี่ยมันจำเป็นต้องอาศัยอาหาร เราก็ต้องกินอาหารเราก็อย่าฉันให้มันมากอย่าเราก็คาอย่าทานให้มันมากเกินไปนัก เขาเรียกว่าโภชเนมตัญญุตาบริโภคแต่พอควรเอาให้มีชีวิตอยู่รอดได้ ระหว่างความอิ่มกับความที่เรียกว่าท้องว่างเนี่ยท้องว่างดีกว่าเพราะสติมันจะชัดเจนกว่า ตัวก็จะเบา นั่งจะได้ทนแต่ถ้าอิ่มมากๆแล้วนั่งแล้วก็เดี๋ยวปวดเดี๋ยวเมื่อยตรงโน้นตรงนี้ ก็เรียกว่าเอาขันธมารในมึงนี้ อันนี้เราจะกำจัดนิวรณ์ไม่ให้ยึดอุปทานขันธ์คือไม่ไม่ยึดอุปทานรูปนามก็ต้องต้องดูลมหายใจ จะผ่านลมหายใจจากหยาบสู่ละเอียดได้แล้วก็ดูมันไปลมหายใจมันหยาบแล้วมาเดี๋ยวก็มันก็มีละเอียดแต่สติเราต้องฝึกตามให้มันทัน พอชีวิตประจำวันเนี่ยเดี๋ยวลมลมก็หยาบลมก็ละเอียดอยู่อย่างนั้นนั่นแหละเดี๋ยวก็ยาวเดี๋ยวก็สั้นแต่คราวนี้เราเอาเมเซนเราฝึกสติ สติอยู่กับลมก็คือฐานกายนั่นเอง ตอนนี้ถ้าสมมุติว่าเราเจริญเนี่ยในฐานธรรมเนี่ยเราก็เจริญนี่เรากำจัดนิวรณ์ห้าเอาข้อถีนมิทะ ถ้าเคยเคยเคยเจริญได้แล้วผ่านไอ้พวกจากหยาบไปสู่ละเอียดได้บ้างแล้วเนี่ย เรามาทานอาหารมันก็ตัวมันก็หนักแล้วเราก็นั่งแล้วมันก็ง่วง ความง่วงเริ่มมาแล้วแต่สติเรารู้เท่าทัน เราเคยทำได้แล้วเนี่ยเราเอาสติ ยืนยันอยู่ที่สัมมัญญะก็คือลมมากระทบปลายจมูกแล้วดูใจเต้นที่ละเอียด แล้วก็มันก็มันจะหายไปลมมันจะหายไปแล้วก็ความรู้สึกเนี่ยใจเต้นหายไปอะไรอย่างเงี้ยอย่างใดอย่างหนึ่งที่เรากำหนดเราก็กำหนดอย่างเดียวนะดูใจเต้นก็คือดูใจเต้นดูความรู้สึกที่ลมกระทบก็คือความรู้สึกที่ลมกระทบ พอมันหายไปแล้วก็ทรงสติอย่างนั้นเด่นอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็จะผ่าน เข้าไปสู่ส่วนละเอียด ถ้าผ่านเข้าสู่ละเอียดเนี่ยหัวสมองจะโปร่งเริ่มปล่อยวางไงบางทีก็หลุดเป็นชั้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 นถ้าสมาธิมันสูงเกินไป นะมันก็จะแล้วก็มันไปรับเรื่องราวมากเกินไปแล้วมันก็จะหลุดเป็นชั้นชั้นชั้นที่หัวสมองหรือว่า ถ้าดูที่จิตจิตที่จิตก็ถ้าใครหนักไปทางจิตในไทยอยู่ในทรวงอกมันก็เห็นความเกิดดับในในในใจเต้นเนี่ยจนกระทั่งละเอียดไปจนกระทั่งเราก็ลอยตรงนั้นเมื่อมันหายไปเดี๋ยวมันก็ตื่น มันก็จะแจ่มขึ้นมาสภาวะนั้น เข้าสู่ส่วนละเอียดได้เนี่ยเขาเรียกเห็นธรรมในธรรม ก็เจริญแค่สติสัมปชัญญะสองตัวกันนั่นเอง หรือลมหายใจก็ตาม ลมหายใจมันหายเราก็จะใช้สติของเราฝึกมาดีเราก็ระลึกหน่วมันควรจะเข้าหรือมันควรจะออก พอมันรู้ว่ามันควรจะเข้ามันควรจะออกแล้วเราก็ตามจังหวะนั้นไปเลยแล้วเราก็ดูต่อไป ก็นี่ถามผู้ถามบอกว่าไอ้จิตเราจะดูจิตเคลื่อนไปเคลื่อนมาหรือเราจะดูลมหายใจดีแล้วลมหายใจเป็นส่วนกาย จะดูจิตเคลื่อนไปเคลื่อนมาจะจะดูดูลมหายใจก็ต้องดูจนกระทั่งจากหยาบไปสู่ละเอียดให้ได้ นะ แล้วดูจิตก็เหมือนกันเนี่ยบางคนก็บอกว่าดูกายเคลื่อนไหวดูใจคิดนึก ลมหายใจเนี่ยมันเข้ามันออกเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการเคลื่อนไหวกายเคลื่อนไหวแล้วหรือเราจะยืนจะเดินนั่งนอนเหลือบหลับตื่นพูดก็เรียกว่ากายเคลื่อนไหว เพราะลมหายใจเป็นส่วนหนึ่งของกายก็คือ มหาภูตรูปทั้งสี่ก็ธาตุดินน้ำไฟลมนั่นเองมันมีลมประกอบด้วยก็เป็นส่วนของกาย เพราะนั้นเรากำหนด ถ้าเรากำหนดลมโดยตรงเนี่ย บางทีมันเหมือนกับฝืนบังคับ แต่ถ้าเรารู้ว่าลมเข้าออกโดยเป็นธรรมชาติแล้วเนี่ยแล้วก็เราก็เราก็มีสติตาม นะธรรมชาติอันนั้นมาประคองรักษาสติของเราแต่ใหม่ๆเราต้องเป็นผู้กำหนดสติก่อน เพราะฉะนั้นเราจะเป็นผู้ดูจิตเคลื่อนไหวก็ได้ นะก็เหมือนกับว่าดูกายของเราเคลื่อนไหว แต่นี่มันเข้าปฏิบัติฐานกายก็ตามเนี่ยพอดูมากๆแล้วมันก็เข้าสู่ฐานจิต นะการนี้จิตจะคิดจะนึกอะไรแต่มีอะไรเนี่ยเราก็รู้เท่าทัน แล้วดูจิตเคลื่อนไหว แต่ความรู้นั้นเนี่ย นะถ้ามันรู้เท่าทันโดยไม่มีอารมณ์อื่นแทรกเลยมันรู้ทันปัจจุบันอารมณ์นั้นก็เรียกว่าเป็นคณิกะสมาธิ แต่คณิกะสมาธิที่จะให้ทำนี่ก็คือว่าเน้นไปทางที่เรารู้ว่าจิตเนี่ย รู้จิตอยู่ตลอดเวลาถ้ามันจะประกอบกับเจตสิกอะไรที่เป็นราคะโทสะโมหะหดหู่ฟุ้งซ่านอะไรหรือเป็นฌานอะไรเราก็รู้แค่จิต นะเราก็เห็นมันอยู่ อันนี้เมื่อรู้ธรรมดาเนี่ยมันจะละจากไอ้พอเรารู้ว่าจิตเนี่ยกำลังประกอบราคะเรารู้เฉยๆเนี่ยมันยังดับไม่ได้ ยังมีอารมณ์ราคะอยู่เนี่ยเอาไม่อยู่บางทีก็สู้ไม่ไหวต้องยอมทำตามราคะ ยอมโกรธยอมหลง อันนี้เรียกว่าสติเราไม่ค่อยได้อยู่กับจิต เนี่ยก็แล้วถ้าแบ่งกันเปอร์เซ็นต์ก็อยู่กับอยู่กับจิตสักสิบเปอร์เซ็นต์อยู่กับราคะตั้งเก้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือโทสะเก้าสิบโมหะเก้าสิบไปโน่น ถ้าเรามีสติอยู่กับตัวผู้รู้มากๆมากๆเข้าเนี่ยจิตมันมีกำลังขึ้นมาเป็นระดับห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแต่ราคะมันยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูจิตจนกระทั่งเต็มจนกระทั่งเข้าถึงเข้าถึงฌาน สติอยู่ไหนจิตอยู่นั่นแล้วก็สติทำให้เกิดสมาธิเนี่ยเข้าถึงระดับฌาน เราเน้นดูตัวผู้รู้อย่างเดียว ฌานหนึ่งสองสามสี่เนี่ย มันทำลายไอ้พวกราคะได้และมันข่มโทสะได้ แต่มันยังมีโมหะคือมันยังหลงตนไง บางทีหลงไปในฌานเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความหลงเนี่ยตัวอวิชชาเนี่ยที่ไปหลงว่าตัวเองได้โน่นได้นี่เป็นผู้วิเศษเนี่ย เขาให้เจริญยกจิตสู่พระไตรลักษณ์ให้เห็นวิปัสสนาเพื่อทำลายอวิชชาตัวนี้ ให้สิ้นไป เพราะฉะนั้นมันจะสิ้นได้ต้องเห็นพระไตรลักษณ์อย่างเดียวคือในแนวของพระพุทธศาสนา ต้องเอาสติมาอยู่ที่ความรู้สึกท่านแนวข้าพเจ้าก็เห็นใจเต้นแน่นเครียดโล่งหรือเอาเน้นไปในคำเรียกว่าเห็นความรู้สึกในความรู้สึกไปเรื่อยๆในฐานกายก็ดีฐานเวทนาก็ดีฐานจิตก็ดีฐานธรรมก็ดี เพราะฉะนั้นการดูจิตเคลื่อนไปเคลื่อนมาเนี่ยเป็นการพื้นฐานการปฏิบัติในจุดหนึ่งแค่นั้นเองแต่ต้องต้องเน้นรักษาจิตเอาไว้รักษาตัวผู้รู้เอาไว้ เดี๋ยวมันก็ประกอบราคะเดี๋ยวประกอบโทสะเดี๋ยวประกอบโมหะอะไรเดี๋ยวก็ได้ฌานมั่งเราก็อย่าไปหลงในราคะโทสะโมหะหลงในฌาน นะให้มีสติตรงกับสัมปชัญญะเนี่ยให้จิตเนี่ยมันถูกยกขึ้นสู่พระไตรลักษณ์ นะมันจะได้ตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าได้ก็เลยก็แล้วก็ให้ผ่านนิวรณ์ได้ก็เห็นธรรมในธรรม ซับซ้อนหน่อยนะผู้ฟัง